เรื่องทุกอย่างของลูกสาวพ่อนี่มันอยู่ในเหนียงไก่ตอกของพ่อนี่เอง
นี่บอกยี่พ่อ
อีหลี
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆพ่อครับ
ลูกหลา ลูกทอง
ครับเอาจากสี่นะคุณพ่อ เดี๋ยวลูกสิพากันกลับบ้านนะครับเด้อสิไปเตรียม ห้องไว้จากรถหนึ่งเตรียมเงินไว้จากรถหนึ่งโฉนดจักจักลอยไรกันเลยเด้อเนาะพ่อเอามาหมันก่อนเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้มีปัญหาบ่ได้มีปัญหา
ครับ
ลูกก็บ่ต้องไปคิดอย่างมากมาย
อีนี่บอก
สบายใจได้รถ
เป็นพ่อพ่อ
แมน
ข้าจะนะลูกกลับก่อนนะพ่อเด้อ
เออไปลูกไปไปไป
เสียไป
เอาสอบเดากันบ่
พายางไปบอกเอาจังสี่เสีย
เดินดังเดินได้เนี่ย ฮะไหน
แม่นุ่มสิเป็นสิเป็นคนไปเตรียมสิ่งเตรียมของให้
ไหน เออ
ท่องจักสองรถสิบล้อเนาะ
แมนโอเค
โฉนดที่ดินเรือดำน้ำจักสองลำแม่โนดสิไปจันหากับอิสโนดสองคน
โอเคโอเค
ไปเข้ามาสอบเดาไว้ท่า
อาจารย์ สอบเดานะ
อันยังค่ะเดาหนึ่งสองสามสี่
เถ่าเอ้ย คอยดีอกดีใจ
แต่ว่า เฒ่าเอ้ยข่อยก็ดีใจอยู่ดอก แต่ว่าข่อยนั่น คิดยากนำลูกสาวเฮาซั่นเดะ
คิดยากเอียงเท่า
คาเทียมมันบ่มักบ่ฮักสิเฮ็ดจั่งใดเฒ่า
สิจังใดก็ตามสั่งสำหรับคนรวยลูกท่องคนนี้คอยพ่อใจ มันสิเอาหรือบ่เอาก็ตามสั่ง แต่มันอยู่ในเหนียงไก่ตักของคอย ไปทางใดมาทางใดแล้วลูกสาวเจ้า
กะสั่นมื้อนี้ก็ใส่เขาไปส่งเขาสักวันเฒ่า
เอิ้นมันออกมาดู
ให้มันใจดีสักวันเนาะ แทงตาเอ้ย เลียนไปรีใส่น้อบาด
ไปทางใดเนาะลูกมานี่เนาะ
จ้าแม่
โอ้ยเนาะ แขกนี้ตะเลิดเปิดเปิงแล้วเป็นจังไดเนาะลูกหลาเอ้ย
เป็นยังไงลูกหลาเฮ็ดอย่างคือเฮ็ดหน้ายุ่งเถอะลูกฮะ
ก็หยังตัว เพิ่นมาหาแพงน่ะเพิ่นบ่ได้เว้าคือเฮาเจ้ากันเด้
เพิ่นเว้าจังไดลูก
เพิ่นมากลุ่มมากอดแพงนั่นน่ะแพงบ่มาก
อย่าไปคิดอย่างไรลูกอย่าไปคิดอย่างไร นั่นแสดงว่าเพิ่นหัก เอาจังซี่เมื่อนี่พ่อไปส่งเขาเด้อ
จ้าพ่อ
ส่งเขาคนการคนงานแต่ว่าอย่าไปเฮ็ดตาสมตาหวานใส่คนการคนงาน
โอ้
พอได้ยินแว่วๆมาอยู่เด้
ยินหยังพ่อ
ว่าไปเฮ็ดตาสมตาหวานบ่ต้องไปตีสนิทมันถึงขั้นปานนั้น
พ่อจ๋าเฮ็ดตาสมตาหวานจังไดเพิ่นเป็นคนใส่ของเฮาเฮาก็นั่งคุยนั่งถามเป็นของธรรมดาให้กำลังใจเพิ่นไงพ่อ
มันบ่จำเป็นลูกๆมันบ่สมศักดิ์ศรีของเฮายังก็ตามสั่งฟังคำพ่ออย่างเดียว เมื่อนี้พ่อสิไปเก็บเงินดอก
จ้าพ่อ
ไปส่งเขา
อีพ่อ
ระวังล่ะ อย่าไปเฮ็ดตาสมตาบานเขาพ่อพอว่าเด้
พ่อ แน่นี่
จ้าพ่อ
ว่าต้องเป็นห่วงดอก
ได้ยินบ่ล่ะลูก
นวลนางอะนะเตือนอยู่เสมอว่าว่าให้น้องไปเว้าน้ำคนจนเว้าแต่คนรวยรวยและรวย
<laughs> อันนี้ละลูกพอมักพยายามเตือนน้องเด้อลูกเด้อ
จ้า
พอสิไปเก็บเงินดอกกันเมื่อนี่
พ่อบ่ต้องห่วงดอกเอาน้องเพชรน้องพลอยไปนำน้องชมพู่ก็ไปนำพ่อ
จ้าไปซะพ่อ
กะซั่นน่ะมื้อนี้แม่ก็สิไปน้ำพอเด้อไปซอยเล่าถือเงินก่อนมื้อนี้เราสิไปเก็บเงินดอกไปให้ไปหน้านั่น
จ้าพ่อจ้าแม่
ก็ระวังดีๆแน่คำเว้านั่นคือพ่อเว้านั่นล่ะอย่าไป
แม่เพิ่นก็เป็นคนคือกันนั่นล่ะ
หัวซ่าหลายกับคนการคนงานนั่น บ่เป็นหยังดอกแม่ก็เห็นใจคือกันแต่ว่าพ่อเจ้านั่นแหล้วแม่ย้านพ่อเจ้าฮ้าย
จ้าแม่
จังสั่นเด้อลูกหลาเด้อพากันไปเด้อ
ให้แล้วก็ใจดีอยู่ดอกอีพ่อน่ะเนาะ
จ้าสิพยายามจ้าแม่
เออกะใจดีอยู่หั่นล่ะอย่าไปซ่าพ่อเด้อ
อืม จ้าพ่อซาจะเทียอีพ่อนั่น เออไปนอนพักผ่อนซะแม่ แห่งเป็นเบาหวานอยู่
เตรียมตัวเอื้อย ไปส่งเขาไอ้เสียงแสน เรามาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ เพิ่นว่าสิ้นคนนี่มีต่างบ่คือกัน เป็นน้ำสิ้นไผมันหลดแตงเอา บ่มี ได้เอง และทุกเห็นใจพอลมลอยลมอยู่คือวาว ผู้สิ้นดีกะยาเฝ้า เป็นกาวยันย่อดอกผู้จนเฮ้ย เป็นนายพล นายร้อยนายพันนายจ่าพระคุณขายาวโต คันเลิศแล้วแนวสิ้นนี้ บ่ตำไผ มีเงินทองของใส่มีเงินตราผ้าพร นุ่งอาภรณ์คันเครื่องแก้วโอ้ยแววหน้าดอกขาสูง ถึงยำสวย ได้นุ่งผ้าขามาไทยหน้าดอกกาวานมีเฮือนสันสร้างมามี นายาวาตู ละเงินพะโงตกลองทองแขนทองเหือกะจำนำบ่หูเมื่อ ละแฟนแฟนจ้า จงพอใจกับลูกเมีย ทุกจนก็อย่าดินโอ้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  โอ้ โอ้ยเด้อคุณพี่ หากผู้เดียว โอ้ยเด้นอ โอ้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 ยโอ้ โอ้ยละเด้อ ป้าเถอะเอื้อยมันสีสวยไอ้เสียงแสนสีหิวเข่าแม่เอื้อย
เขามาไปมันสิสวย โอ้ยห่วงกันเลยที่ละแม่
จ้า
โชคดีงวดนี้ได้เลขเด็ด จะซื้อเป็ดไก่มามาถวาย ทั้งงอหมูทั่วเทียนพวงมาลัย ผลไม้มากมายถวายทาน พี่น้องไทยทั่วลาพากันกูดต้นละมุดต้นไทรไปถึงศาล ทั้งต้นโพธิ์ต้นกล้วย ขูดทุกวันจนนิ่งยมที่เป็นตายขูดต้นไม้ ต้นไม้ได้ไปสัตว์ทุกอย่างทั้งหมาแมวไก่สางยิ่งทางยังมาอายขูดเลขทายสองล่างสามบนแล้วแต่คนได้ยินมาจังเป็นมาไปไทย แม้แต่ตัวเงินและตัวอาทองยังนั่งมองด้วยความสงสัย แม้งูเหลี่ยมตัวใหญ่ๆยังจับไปทาแป้งและขูดหวย พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยกันใหญ่ พี่น้องไทยตัวลาพาพึ่งหวย ขูดแรกดีได้มามีหวังรวยต้นไม่ช่วยสุดสุดเพิ่มสตาง ทั้งหมูหมากาไก่พายไปหมด ทั้งสาบทสาบานผ่านนิดฟ้า ให้สินบนค่าจ้างเทวดาแต่งวดหน้างวดนี้จะแก้บนจนมือนี้ อ้อยมือนี้ต้องรวยมืออื่นในชีวิตราบลื่นราบลื่นต้องเพิ่มสุคน ยังได้โดนไปทั่วขอหวยบางที่เป็นคนรวย ถูกหวยทุกวันเมื่อ
พี่น้องเอ๋ย บัดนี้ฟังฉากนี้ไว้ขอกล่าวมาทาง บ่าวเสี่ยงแสนเสี่ยงสา ผู้ได้จากบ้าน จากเฮือน มาหาเหตุการณ์เหตุงานอยู่ทางบ้านกำนัน ได้หลายเดือนแล้วก็ว่าได้ ฉากนี้น้ำพระพี่น้องนอกครับน้องมาพบกับเสี่ยงแสนเสี่ยงสา และก็อีฝอย ซึ่งได้มาหา เหตุงานใส่หนี้ใส่สินทางกำนันเพิ่น ฉากนี้มันม่วนเนาะครับเนาะกับเสียงแสนเสียงสาเสียงแสนมอบหน้าที่กับพระเอกหนุ่มยอดกตัญญู ศรรัก เพชรพลาญเนาะครับเนาะ เสียงสามอบหน้าที่กับพระเอกเบียร์ศิริชัยมันม้วนพี่น้อง กับนิทานอำนาจเศรษฐีลูกหนี้ชาวนา มันม้วนกับนิทานขน่อย
แล้วแฟนเอ๋ยแฟน ผมเนี่ยเคยต่อสู่ทางลำมูคันลำเพลิน ตกกระเทินขั้นบ่ดังเกินเขา แม่นบ่เศร้าโอ้ยให้คนเย้ย ละคำพังเผยโบราณเบาเอามาลำนำมาเออเออใส่ แล้วเพิ่นว่าไปให้สุดคูดก็ขุดให้พ่ออย่าเศร้าไว้แม่นเครื่องทาง แล้วเพิ่นว่าไทยบ้านสา ว่าขณะนี้ห่างบ่ได้ย่างนอมาไกล เสือต้องให้ลายคือเสืออย่าจะเชื่อคำคนเว้า หนักหรือเบาสิทนสู่ สิบูไปให้ฮอดฟัง ขอแรงเชียร์ให้ความหวัง จากแฟนฟัง ทุกหมู่บ้านมีงาน จาง ให้ซอยเชียร์เนเดอละแฟน โอ้ยนั่นละเด้อนั่นละนา เจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลยาสนิทมิตรสหาย และแฟนผู้รอรับฟังอยู่ทางบ้าน ผมเองก็คือเสียงแสน แล้วก็ เสียงมา เสียงมี เป็นพี่น้องกันพี่น้องเอ้ยลำบากหลายเป็นคนทุกข์คนยาก มาทำงาน ใส่หนี้เงินดอกตั้งแต่สมัยอีพ่อกับอีแม่เพิ่นยืมไปรักษาตัวตั้งโดนๆพุ่น เพิ่นก็เลยให้มาใส่ ทำงานใส่หนี้เพราะว่าบ่มีเงินให้เพิ่น ก็เลยมาทำงานอยู่นี่โดนละละ แต่ว่าบ่ทันได้กลับบ้านจักเทื่ออีพ่ออีแม่กับอีแม่ก็ได้อยู่จังไดบุนี่ บักลาเป็นจังไดน้อเมียบ่เดี๋ยวนี้
อ้ายครับเป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือยืนจมแม่นคิดฮอดเฮือนซั่นบ่เดี๋ยวนี้
นี่ก็คิดฮอดอีแม่ล่ะเนาะอีแม่เราอยู่คนเดียว
ก็ธรรมดาล่ะเฮ็ดจังไดได้เราไปยืมเงินเพิ่นมาเฮาก็ต้องมาใช้หนี้ใช้สินเพิ่นล่ะจังซี่ล่ะค่รับ
แม น เพิ่นก็บ่มีปัญญาสิใช้เนาะผู้เฒ่าจักสิไปหารายใด
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้ามไปถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวย น้ำหนักดี ประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ ใบหนา ต้นใหญ่ แล้วก็รากแข็งแรงนะครับ ดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
เอ้ยฟอยไปใส่ครับอ้ายคือหยังมานำกันอยู่เดี๋ยวนี้
จังว่าเอิ้นขาก็ดูไปเฮ็ดอีหยังแม่นตกห้องตายแล้วตี
เอ้า จังหวะ เอ้ยฟอย เอ้ยฟอยครับแม่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้
แมนว่าเดี๋ยวนี้ขันกากินบงขนองบงไตงากาคาบเซินเดินขึ้นงาบงคาบได้บงความทงน้องบอนกากะลงมาฮ้อนงาบงกินบงกากินบงน้องบงไตงาอันว่ากาคาบเซินเดินขึ้นงาบงคาบได้บงความทงน้องบอนกากะลงมาฮ้อนกะงาบงกินบงโอ้ยกากินบง
เอ้า ตกลงกลางหอดไสเดี๋ยวนี้เอ้ย
กาบ่
เออมันไปใส่
บินไป บินมา
เออ
บินไป
เออ
บินมา
เออ
เออไปใส่ผู้เสียจอย
โอ้ย
มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจากนั้นมันก็ขี่ใส่หัวตอนต้น
เฮ้ย ขี่เขากับซองเบิ้งเตารีดไฟฟ้ามัน
แม่เจ้ามาแต่ไสเดี๋ยวนี้เอ้ย
โอ้ยก็ไปซับตองซับฟืนแถวนี้ละลา
โอ้ยกันย้อนว่ายางมานำกันคือบ่เห็นเสด็จเดี๋ยวนี้
จังไหนใหญ่ไปซับตองแม่ผู้สาวสองคนอยู่คันแท่หน้านางเบาน้ำกันอยู่นั่น
เอาแม่นอีหลีสันบ่เอ้ย
เออจังไหนห้องเบิ้งใหญ่ ตกใจว่าสันนี่แม่
แต่ว่า
ผู้สาวมาแต่ทางไหนคือที่ห้องใส่แห้งปานนั้นแต่เดี๋ยวนี้
มันกัสวนเดี๋ยวนี้ คุณนายขึ้นมาส่งเขาส่งน้ำเฮาแต่ก็ว่าดูนี่
สิไปหูน้ำเพิ่นติน้อยใหญ่บ่เป็นคุณนายแม่
ละ เขาจะสั่นเฮาไปเห็นงานหาคุณนายมาส่งเขาส่งน้ำเฮาปะแล้วแล้วแล้ว
โอ้ยนั่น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  มาพอดี
ผู้ใด
มาแล้วบ่
เออ
ผู้ใดมา
คุณนาย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับคุณ
ับ
จ้า
นาย
หวัดดีหวัดดี
จ้ะ
คือสิเมื่อยเนาะเหตุการณ์เหตุงานนั่นน่ะ
กะ
เมื่อยอยู่ครับ
เมื่อยแน่อยู่ครับ
เออหอดเวลากินข้าวแล้วพักการพักงานไว้ก่อนแต่พักกันมากินข้าวกินน้ำก่อนนะคะ
ครับครับละ
เอา
อ่ะ
ครับ
เอาจังสี่คุณนาย
ครับ
เรียกนั่นว่าเป็นปัญหีโอ้
ปัญหา
ปัญหา เอาคุณกูยางน้ำอยู่แม่สู
โอ้ย ถ้ามาถือตาคนสะดอก
คือจังสี่ดอกคุณนาย
โหดสะ
อันมีดผ้ากับว่างว่าจะเทียเนาะ
เป็นจังไดเนาะ ไอเสี่ยงแสนไอเสี่ยงสา มาเหตุการณ์เหตุงานอยู่พี่ลำบากใจแน่บ่คะ
ก็บ่ได้ลำบากใจอหยังได้ล่ะครับ ก็สบายดีอยู่ เหตุงานก็บ่ได้หนักหนาอหยังดอก
เรียก โอ้ยฉันน่ะดีใจ พวกพี่เสี่ยงแสนเสี่ยงสานะมาเหตุงานอยู่บ้านของฉันแต่ว่า
จังหวะ
ย่านน่ะ
คือว่า
หิวข้าวหิวน้ำย่านอยู่ละกำลำบากสันดอกฉันก็เลยมาซองเบิงฉันเอาข้าวมาให้กินน้ำ
โคตรป่า
ครับขอบคุณหลายๆ
พี่เชียงแสนก็กินข้าวก่อนก็ได้ค่ะ
คุณนายครับ
เรื่องข่าวว่าเป็นหยังดอกครับ
จ้า
แม่นอีหยังนี่สันนี่
<laughs> เออมันก็
ของหวานมั้ง
โอ้ยของหวานมาเป็นผงฮะนี่
มันก็เป็นของดีนั่นละ
เออของหวาน
คุณนายเอามาให้มีแต่ของดีๆ
โอ้มีหลายอย่างอยู่ตอนนี้แม่
ของหวานมาให้ฝอย
บอกบอกไปบอกไปบอก
ป้านเบิ่งสะแทมีฮอดอัน
ของดีทั้งนั้นของมียี่ห้อทั้งหมด
มีฮอดมันประเทศนอก
แม่นหยังมันประเทศนอกนะ
มันแจว
โอ้ย
อันนี้หมูหยอง
เอ้ยแล้วแต่สิเว้าไปเนาะ
โอ้ อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปอย
อีกอันนึงกับมี
ของหวานกันมี
อีหยัง
อันนี้หมากบ่มีน้ำหนัก
ไม่หยังล่ะ
หมากกระเบา
เอา มากระบอกมันกินได้อยู่ที่
หมากบ่มืดมีบ่เอ้ยหมากบ่มืด
แม่นหยังหมากบ่มืด
บักฮุง
โอ้ หมากอยู่เทิงน้ำเจ้าก็เอามาอยู่ติ
เอ
หยัง
บักบก
อ
เอาสิซะ
จำได้หมดเนาะว่าไดฝอย
จังได
เอคุณนาย ให้ตุ๊กข่อยนี่สิเขาไปเตรียมแนวอยู่แนวกินสำหรับอาหาร
จ้า
เมื่อเจ้ากะนั่งเมาม้อยสาวหมอยปล่อยเป็ดที่นี่แหละ บ่อยห่วง บ่อยยาก อังสัตว์เนาะ เฮ้ยสิไปหาสับต่ออยู่
อย่า อย่า อย่าให้ควรรู้ใส่เจ้าของเด้อล่ะฝอย
สิซับกกไม่กกได้วะ
ห่วยห่วยอย่าหันมาทางพี่แม่ล่ะ
เอ้ย คิดว่าสิขาดป่ะฮึ
ไอ้
ฮะ
ขั้นจังสันเดี๋ยวผมนี่ พามือเอือนี่ไปหามึงปลาก่อนไปถาปิ้งกินเด้อ
เดี๋ยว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 
เออไปไปไป
มีอย่างคุยกันเด้อไอ้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยังล่ะดง
เออเออ
เจ้าสิไปใส่เอื้อย
เดี๋ยวมาเด้อ
เออ
ไปน้องละ
โอ้ยจังสี่ดอกสิพาคนงานนี่ไปกินข้าวทางพุ่น
เอ้าใส่ว่าบ่อยากออกมาให้มานะพอมาแล้วไปเห็นผู้บ่าวซ้ำน้อยเนี่ยนี่เจ้าบ่ดีเด้จะปาน้องทิมน่ะ
คนท่านนี่มีผัว
อย่าขุบเอาผู้บ่าวซ้ำหน่อยเด้อมีอีโต้ซับหัวดินี่
หืม
รู้เรียงบ่
บ่ได้เด้ฝอยเดี๋ยวบ่ได้เงินเดือนเด้เจ้าต้องเว้าดีๆเด้
จ่ายเงินเดือนนี้เอาให้มันดีๆเด้อ
เออ
เว้าหยอกไปยังสั่นละมา
คันจะเว้าดีๆ
จะพาไปดูปลา
บ่
เงินเดือนจะ
ข้าว
จับว่าถูกคนบ่เอา
ให้เพิ่มหมุนตัว
โอ้ถือดีๆเนี่ยเปียงมีดแล้วน่ะ
จับบ่ควร
จากมีกระถือมัน
เอ้า
ไอ้เกิน
รวยกล้วยขวางอยู่เลยสิถือหัวกัน
โอ้ย
เจ้ามา
อย่าไปโดนเด้อเอ้ย
จ้าจ้า
ครับครับ
คุณเห็นบ่ เท่าเราบ่เจียมสังขารมึงนี่เป็นตานาย
จังไหนฉันมาเป็นจังซี่
กระสร้างเพิ่นทอแพงตา มานั่งเศร้ามีแห้งก่อนมา
ไปนั่งเศร้ามีแห้งสะก่อนค่ะ
มานั่งเล่นอยู่นี่แหละเนาะ
พี่เสียงแสนเอ้ย
ครับ
แพงตานั่นย่านอายนะอยู่นี่ลำบาก
บ่ได้ลำบากหยังดอก
แต่ว่า แพงตาน่ะ เห็นพวกอ้ายมาทำการทำงาน อยู่ในบ้านของแพงตา แต่ว่าแพงตาก็ดีใจหลายเพราะว่าเวียกงานทุกสิ่งทุกอย่างพวกอ้ายก็ขยันหมั่นเพียรพากันทำการทำงานเรียบร้อยหมดทุกอันทุกอย่าง
ครับ
ก็รู้สึกว่าดีใจแต่ว่าแพงตาน่ะสงสาร สงสารอ้าย ว่าอ้ายแสนน่ะ ย่านอยู่ลำบากสันดอกอย่างเดียว
โอ้ย่านอ้ายเนี่ยลำบาก
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับที่
ขาดเขินยังอยู่บ่คะ
ครับบ่ได้ขาดเขินนี่หยังได้ล่ะครับก็พ่ออยู่อยู่ ของใส่ของสอยกับพ่อได้ใส่อยู่
ขั้นขาดเขินยังให้บอกแพงตาด้วยค่ะ
ครับ
เอ้า มันยังละอีกคุยกันยังว่าท่านแล้ว
เอาก็บ่ได้ว่าสิมาถามนี่ล่ะ
เอา
สิมาหาสับฟืนไปเฮ็ดแนวเผาทานสันดอกว่า
เออซับกะซับไปเพราะเป็นหยังดอก
เอ้ยงานนี่เป็นตาสับวะเนาะเนาะ
น้องเจ้าเป็นจังสี่บ่
มันหลายเพื่อเห็นขวนไหม
เอา
คือจั่งซี้ดอก
ขวัญนี่มีประโยชน์อีหลี
แม่น
ล่ะพี่ชายเอ๋ย
ดินี่
ถึงแม่นชายสิจนให้ แม่นอายจนปันใด น้องบ่ได้รังเกียจพี่
แม่นบ่บัว
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
โอ้ยเด นอคนทุกคนในโลกนี้ก็คือดามแม่นดังกัน
คือดามขวัญบ่
ละความในใจน้องนั้นอยากบอกพี่ข้างในใจ น้องอยากให้คำจากล่าวพี่ชายให้พ่อ
ครับไม่ยังกะว่ามา
และนางโอสูมาโดนแล้ว ในใจแก้วให้หูมัง โอ้ยเดนอ สาวแพงตา ฮ้อนที่นั่ง มาอยากจะ อ้อยเว้า โอ้ยโอ้ยน้ำอาย บ่าวพี่เสียงโอ้ยน้ำอาย บ่าวพี่เสียง โอ้ยเด้ นอ โอ้ยนอ โอ้ยโอ้ยเด้ ละนอ ละนา
แพงมีหยังกับมาเว้าก็เว้าโลด
พี่เสียงแพงน่ะสงสารพี่เสียง เพราะว่าญาติพี่เสียงแสนละกำลำบากอีกอย่างหนึ่งเห็นพี่เสียงขยันทำงานแพงน่ะ คิด คิดหักพี่เสียง
ฮะ
คิดหักพี่เสียงแสนสันดอก
ฮักอ้ายอ่ะ
จ้า
มันสิแมนบ่ล่ะครับแพง
จริงอยู่ พอของแพงตาน่ะเพิ่นบ่มักคนจนเพิ่นมักคนร่ำคนรวยแต่ว่าแพงตาน่ะ บ่ได้ถือยศถือศักดิ์อีหยังถึงสิรวยก็สร้างจนก็ตามบ่ได้เรียกชั้นวรรณะ แพงตาน่ะฮักซ้ำกันคนจนคนรวยก็มีหัวใจคือกัน แต่ว่าพี่เสี่ยงน่ะ
ครับ
สิพ่อมีใจกับแพงตาแน่บ่
แพงเอ้ย สำหรับอ้ายนี่เด้อ อ้ายก็มีใจ ให้แพงอยู่คือกันอ้ายก็มักแพงอยู่คือกันแต่ว่า พอความจนมัน เฮามันคนละชั้นกันอ้ายนี่มันมันต่ำเป็นเทิงเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเป็นลูกหนี้ มาอาศัยอยู่นี่ก็ดีบุญเท่าไรแล้วยังสิกล้าไปมักลูกเจ้านายอีก อ้ายก็บ่กล้าปานใดแล้ว
บ่เป็นหยังดอก ขั้นอายว่าจังสัน แพงกสิตัดสินใจ เอาหัวใจดวงนี้น่ะมอบให้
เออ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 
เอา นี่หยัง
ห้องเฮ็ดหยังแล้วนี่
มันมีหยังดอกมาตัดฟืนนี่ซื้อ
นาย
ฮะ มึงจะให้กูอายแล้วไหมล่ะซู
ผิดกันบ่
เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้ เป็นหยังเดี๋ยวนี้
นี่
กันเป็นว่า
โอ้ย สร้างไปแต่สร้างเนาะ เอาจังซี่
จังไหนครับ
แพงตา
จ้า
ต้องไปซ่าเขาดอก
เอาละ
น้อยนั่นซ่าหัวมันถอ
บ่ต้องมาดูพักกันมาเหมือนสุคนก็ได้
เออ
จะมาตั้ง
มาหาเล่นกันไปสั่นละเด็กน้อย แพงตาเอ้ยสำหรับในใจอ้ายกับมีแพงตา
เออในใจมีข่อยน้ำเน่
ก็ฮักแพงตาอยู่แต่ว่า
ช่วงนี้นิสัยบ่ดีเด้
มันคือฐานะเฮามันต่างกันอ้ายก็เลยบ่กล้าบอกกล้าเว้าแต่ใจจริงอ้ายน่ะฮักแพงตา หลายคัก
ข่อยก็ฮักเจ้าดิคุณนาย ไป ไอ้อยู่น้ำบ่
โคตรเหลือเนาะ ป่ามึงมาอยู่เป็นสุขได้ฝอยสิเอาบ่เงินเดือนนั่นฮะ
เอาอยู่
ก็ดีใจอยู่ดอกว่าพวกโตนะฮัก
ขึ้นโตขึ้นค่าตัวห้าบาท
อือหือเออ
อ่ะคือจังสี่ดอก
แสน
ครับ
มากน้ำอยู่ เออจ้ะ บอกวันละละว่าเลย
โอ๊ย ไปใส่ก็ไปเลย
เออบอกวันละละบอกกันโลด จะเบิ้งพระอึด
เอาจังซี่พี่เสี่ยง ขั้นหักขั้นมัก แพ่งตานั่นน่ะ แพ่งตายังให้พี่เสี่ยงน่ะ ไปขอ ไปขอเพลง
โอ้ไป
น้ำพอกำนันแมน พี่เสี่ยงสิเฮ็ดได้บ่ล่ะ
ขันแพ่งเว้าของสัน ไอ้กะสิ เฮ็ดเบิ่งหาเทื่อ อีพอเราบ่ว่าหยัง
บ่ว่าดอก พอน่ะแล้วคนใจดีจะตายปากเราแน่นั่นซื่อๆแต่ว่าใจเรานี่ดีคักไปโลดแต่งขันหาไปขอโลดมือแรงน่ะ
แม่นบ่เราสิบ่ขวนซับหัวบ่ ซับหัวอ้ายติ
บ่ เราบ่เป็นดอกขั้นเป็นหยังแพ่งตารับรองทั้งหมดเลย
เอาโอเคตกลง ถ้าสั่นมือแรงอ้ายสิ เอาขันดอกไม้ไป ขอกับอีพอ
ไปโลดเด้อขั้นสั่น แพงอ่ะอยากกลับบ้านแล้วมันสิคำยันพอเพิ่นเป็นห่วงอยู่ทั้งบ้านน่ะป่านนี้เอื้อยกับบ่มาจากเทือแม่นไปเฮ็ดหยังอยู่ไส
มาอีกแล้ว ได้บ่ ได้ป่ะ
ไปไหน
ยังได้บ่
ได้บ่
เอื้อยนวลนางแหมเราเฮ็ดหยังอยู่
ไปหูรับเล่าสิ
คันติดบาซ้ำน้อยมากก็บ่เป็นเนาะ
เอาไปบ้านแล้วก็แล้วนี่ล่ะ
อ้าวมันยังซาได้
ก็สละสังขาร สังขารหา
ถือมาหยังรองเท้านั่นน่ะคือบ่ใส่
แม่ค่ะตลาดคล้องผม
เออ
คอยบอกว่าซื้อเกือบจะคูแน่ข่อยสองกิ้งจะกับเบิ่งไปดังนี่
เอา
ว่าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ